สวัสดีครับ ผมจัมโบ้ bmwgenius จาก Millennium Auto ครับ ในปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าถือว่ามีความต้องการเพิ่มสูงมากขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะได้เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้ากัน ก็มีการดูแลรักษารถยนต์แนะนำมาเพิ่มครับ ก็คือการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะมีความแตกต่างเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปเล็กน้อย วันนี้ Jumbo bmwgenius จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้ากันครับ หนึ่ง การดูแลมอเตอร์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก มอเตอร์ไฟฟ้าดูแลได้ง่ายกว่า ถูกกว่า เราแนะนำให้นำมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าตรวจเช็คระยะที่ศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐาน สังเกตได้ง่ายๆจากโลโก้ bmwi เราไม่แนะนำให้นำตัวรถตรวจสอบที่ศูนย์บริการภายนอกเป็นอันขาดครับ สอง การชาร์จไฟ สำหรับรถยนต์ bmw สามารถชาร์จได้ทั้งสองรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ ซี กระแสสลับ ลูกค้าสามารถชาร์จได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนการชาร์จแบบ ดี ซี กระแสตรง เราแนะนำว่าให้จำกัดการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเราไม่อยากทำให้แบตเตอรี่มันร้อนเกินไป นอกเหนือจากนี้ลูกค้ายังสามารถเช็คปริมาณแบตเตอรี่ว่าตอนนี้ชาร์จอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว จากหน้าจอหลังพวงมาลัยได้ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนที่ชื่อแอปพลิเคชันว่า My bmw ครับ สาม การดูแลยาง สำหรับยางรถยนต์ไฟฟ้าจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนคำว่า Elex ไว้อยู่ นั่นหมายความว่ายางชิ้นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ยางรถยนต์ไฟฟ้าหมายถึงว่ายางตัวรถจะต้องรองรับน้ำหนักสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าได้ และแรงบิดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็มากกว่ารถยนต์ทั่วไปเช่นกัน นอกเหนือจากนี้การดูแลยางโดยปกติ ควรจะต้องเช็คบริเวณแก้มยางและหน้ายางว่าจะต้องไม่มีรอยฉีกขาดเสมอ รวมถึงความร้อนของดอกยาง ถ้าดอกยางเริ่มน้อยเราแนะนำว่าควรเปลี่ยนให้ดอกยางสมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่สมรรถนะการขับขี่ได้สมบูรณ์ที่สุดเช่นกันครับ สี่ ของเหลวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์สันดาปตัวรถก็ยังต้องการของเหลวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจก น้ำมันเบรก หรือน้ำยาหล่อเย็นแบตเตอรี่ หากตัวรถตรวจสอบได้ว่ามีความผิดปกติ หรือของเหลวต่ำกว่าระดับผิดปกติ ตัวรถจะมีการแจ้งเตือนบริเวณหน้าจอหลังพวงมาลัย ให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้าน หรือลูกค้าสามารถเติมระดับของเหลวบางชนิดที่ลูกค้าสามารถเติมด้วยตัวเองได้ ห้า การดูแลระบบเบรก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สันดาปหรือรถยนต์ไฟฟ้า เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลระบบเบรกเช่นกัน หากตัวรถบรรทุกน้ำหนักเยอะ หรือใช้ความเร็วสูงเป็นประจำ อาจจะทำให้ผ้าเบรกสึกหรอไวกว่ารถปกติทั่วไป เราแนะนำว่าถ้าเกิดเบรกในแต่ละครั้งแล้วเริ่มได้ยินเสียงแผ่นเบรกขูดกระจานเบรก นั่นหมายความว่าเบรกเราใกล้สึกหรอหมดแล้ว หรือถ้าเป็นรถยนต์ bmw จะมีการแจ้งเตือนบริเวณหน้าจอว่าผ้าเบรกใกล้หมดแล้ว ให้ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกที่ศูนย์บริการได้เลยครับ หก ในกรณีเจอสถานการณ์น้ำขัง แล้วจำเป็นต้องขับรถยนต์ไฟฟ้าลุยน้ำ ต้องบอกว่าด้านใต้ท้องของรถยนต์ไฟฟ้าจะมีแผ่นกันกระแทก พร้อมแผ่นจัดเรียงอากาศ ไม่ให้อากาศสัมผัสกับตัวแบตเตอรี่ได้เลย เพราะตัวแบตเตอรี่จะระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นระบบปิดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเขาเองครับ หากจำเป็นต้องลุยน้ำรถยนต์ bmw ทุกรุ่นสามารถลุยน้ำได้สูงสุดในระดับดุมล้อ หรือราว ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ถ้าเกิดตัวรถจำเป็นจะต้องลุยน้ำที่เกินระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรจริงๆ เราแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับวิธีการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าวิธีที่เราแจ้งไปทั้งหมด ยังสามารถนำไปปรับใช้กับรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดจากทาง Genius Millennium Auto ครับ แนะนำให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ